2 3 5 7 11 13โชคดี 17 19เป็นปี 23ก็มี 29ก็มา 31 37เร็วไว 41ใสและจ้องมองหา 43 47ให้รีบมา จำนวนนี้นะคือจำนวนเฉพาะ รีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย 2 3 5 7 11 13โชคดี 17 19เป็นปี 23ก็มี 29ก็มา 31 37เร็วไว 41ใสและจ้องมองหา 43 47ให้รีบมา จำนวนนี้นะคือจำนวนเฉพาะ รีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย